สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นป .3 ที่น่ารักทุกคนนะคะ พบกับครูติวแสนซนคนสวยกันอีกแล้ว และวิชาภาษาไทยในวันนี้นะคะครูติวจะพานักเรียนมาทำแบบฝึกหัดทักษะภาษาชั้นป .3 หน้าที่ 40 และหน้า 41 ค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเรามาทำกันเลย ให้นักเรียนนะคะ เติมรูปวรรณยุกต์ให้เป็นคำที่มีความหมาย ซึ่งรูปวรรณยุกต์นะคะ อย่างที่คุณครูเคยบอกไปแล้วก็คือ มีทั้งหมดด้วยกัน 4 รูปนั่นเองค่ะ คือรูป เอก โท ตรี และจัตวานะคะ เพิ่มเติมนะคะก็คือเพิ่มเป็นไม้ไต่คูลงไปด้วยนะคะ ไม้ไต่คูก็คือเลข8ไทยนะคะ ตัวเล็กๆที่อยู่ข้างบน แต่ว่า ไม้ไต่คูนะคะไม่ถือว่าเป็นวรรณยุกต์นะคะ แต่เป็นสระเปลี่ยนรูปนั่นเองค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเรามาดูคำแรกกันเลยดีกว่าคำแรกนะคะ เราจะเติมวรรณยุกต์รูปอะไรดีคะให้เป็นคำที่มีความหมาย ใช่แล้วค่ะ นะ จ๊ะ ให้นักเรียนเติมไม้ตรี เดือด ร้อน ไม้โท เอ็น ดู ให้เติม ไม้ไต่คูค่ะ ไม้ไต่คูนะคะ มาจากสระเอะ สระเอะ เมื่อมีตัวสะกดจะเปลี่ยนรูปอะเป็นไม้ไต่คูค่ะ ต่อไปเนื้อย่างให้เติมไม้โทและไม้เอก ร่มเย็น ร่มไม้เอกเย็นไม้ไต่คูนะคะ ป่าไม้เติมไม้เอกสระอา ไม้โท ไม้ ส้มตำไม้โทค่ะ ใช่จ้ะเติมไม้เอกและ ไม้โทค่ะ ต่อสู้เติมไม้เอกไม้โท วิ่งเล่นเติมไม้เอกไม้เอก ก๋วยเตี๋ยวเติมไม้จัตวา และไม้จัตวา ร้องไห้เติมไม้โทและไม้โทค่ะ ต่อไปนะคะ ให้นักเรียนนำคำในวงเล็บมาผันวรรณยุกต์แล้วเลือกเติมในช่องว่างของประโยคคำในวงเล็บของประโยคแรกก็คือคำว่าเสือนะคะ ให้นำมาเติมวรรณยุกต์แล้วใส่ลงไปในช่องว่างนะคะ ดังนั้นนะคะ เราจะเอาคำว่าเสือมาเติมใน ข้อความนะคะได้เป็นฉันเห็นภาพ เสือ นอนบนเสื่อ ที่เสื้อของพี่คำเดียวแต่เราสามารถเติมวรรณยุกต์กลายเป็น3คำ3ความหมายได้เลย ต่อไปนะคะ คำว่ากรอง เราจะเอาคำว่ากรองนะคะ มาเติมวรรณยุกต์ให้เป็นคำที่มีความหมาย กรอง เล็กๆ อยู่ใน กล่อง ใกล้ๆกล้องถ่ายรูป ต่อไป น้องทำรองเท้าตกในร่องน้ำจึงนั่งร้องไห้ แม่นั่งข้างเตา เห็น เต่าคลานมาใกล้จานที่มีรูปลูกเต๋านะคะ เติมไม้จัตวา ต่อไปนะคะ ข้อ 4 ให้นักเรียนเขียนคำประวิสัญชนีตามตัวอย่างที่กำหนดให้คำประวิสัญชนีนะคะ ก็คือคำที่มีสระอะค่ะ ประวิสัญชนีนั้นคือมีสระอะกะทิอยู่ในกระทะจะเอามาละไปผัดกับปู ดังนั้นนะคะคำประวิสัญชนีก็คือคำที่มีสระอะนั่นเองค่ะ ตัวอย่างนะคะคำที่มีคำว่ากะ เช่น กะปิ กะทิ กะลา ดังนั้นนะคะคำประนะคะปรอะประมีคำว่าอะไรบ้างคะเรามาช่วยกันคิดพร้อมกันเลย กระจก กระโปรง กระดูก หากนักเรียนคิดคำอื่นๆนะคะ ที่แตกต่างจาก3คำนี้ก็สามารถเขียนลงมาได้เช่นกันค่ะ ต่อไปนะคะคำที่ขึ้นต้นด้วยตะ ตะ กระ ตะ ใบ ตะ ปู ประ ตู ประ ปลา ประกอบ มะยม มะม่วง มะขาม คำที่ขึ้นต้นด้วยสะ สะพาน สะดือ สะเดาค่ะ หากนักเรียนคิดคำอื่นๆนะคะ นอกเหนือจากคำที่มีอยู่ในหน้านี้นะคะ ก็สามารถคิดมาเพิ่มเติมได้เลยสำหรับวันนี้นะคะ ก็หมดเวลาลงแล้ว พบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ